Hey, what time is it?
It's muffin time! It's muffin time!
Actually, it's 12:30.
Somebody kill me!
เวลาชุดเล่นนะแม่นนะแต่ถ้าเวลาผมมาชุดแข่งเงี้ยแพ้ชัวร์
เอาลงเฉย
Go, go, go!
ไข่ลอดตูด
ตามลูกบาส ตามลูกบาส
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
อย่าเลย เอาใส่กล้อง
อัดตะกล้อง
ลงมาไม่หนัก ทำได้ไหมล่ะใครเล่นด้วยอ่ะ เล่นด้วยไม่ได้อ่ะ
คืนไป11 11 10ไป
เฟิร์ส
น้องเขานอกก่อน โอ้ยโอ้ย ไปแล้วกองเชียร์ปีศาจกองเชียร์ปีศาจ นอกให้ยิงฟรีทั้งวันเลย อุ้ย เขาบอกนอก
โอ้ย
แม่งลง ไม่มีแรงเตะยิงบอลเลย โคตรอ่อน
15ครับพี่
2-1
15 1นับ1 2พี่เล่นไหวหรือเปล่าเถอะ
น้องเร็ว
เล่นไหวหรือเปล่าเถอะเจ็บ
น้องคล่องน้องตีห่วง ดี ครับพี่
มีคนให้กำลังใจอยู่
เลยมีคนให้กำลังใจอยู่อ่ะ ไม่ใช่นู่นฝั่งนู้น
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น
แถม โอ้โหไม่ลง
พี่โฟกไปไหน
ตก ไม่เอาตกอีกรอบไม่เอา เห็นไหม พี่ ซื้อไม่ถูกแต่หวย นอกเขาบอด ทีนึง มือปีซ้ายเขาถนัดซ้าย เอามือจี้มือซ้ายเขาไว้ โอ้โหได้หรอ เฮ้ยหมดแล้วเฟิร์ส
รูดปืดรูดปืด
เรียบร้อย
เอ อสวย
เครื่องติดแล้ว
ใช่สองแล้ว ไม่ใช่
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
เครื่องติดแล้ว
เนี่ยที่บ้านสอนมาไงยิงสามอย่างเดียว เฮ้ยเฟิร์สตัวจริงเปล่าวะถอดหน้ากาก 54
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
หมดแรงดีเฟนส์
เครื่องติดแล้วอ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์สครับ
อันนี้น้องเฟิร์สหล่อมากน้องเฟิร์สอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ15ครับ
โห15สูงมากส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
175ครับ
175เมื่อกี้สาวๆข้างสนามถามว่ามีแฟนหรือยังครับ
ครับไม่มีครับโสดครับ
นี่โสดด้วย โสดด้วย เมื่อกี้น้องเฟิร์ส เมื่อกี้ เพื่อนแซวอะไรวะ เมื่อกี้น้องเฟิร์สคิดว่าตัวเองแพ้เพราะอะไรครับ
ว่า ปิดไม่ดีครับ
อ๋อฝีไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้เฟิร์สก็หลังๆก็เริ่มแม่นขึ้นแล้ว เก่งมากครับเดี๋ยววันหลังเรามาแก้มือกันใหม่ครับโอเคครับ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁。